เสียงเรียกแห่งนกการะเวก ฉากเปิด ป่าลึกแห่งขุนเขาตะวันออกภายใต้แสงจันทร์สีเงินอ่อนข้าวหอมมะลิยืนอยู่ริมผาน้ำตกที่สูงราวเทพเจ้า เสียงสายลมแทรกผ่านพงไพรก้องเหมือนเสียงพิณโบราณ ข้างกายเธอ คือ ที เอช เอ หกพัน ในร่างกึ่งของเหลวที่สะท้อนแสงดังประหลอด ท่ามกลางม่านหมอกที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เสียงนี้เหมือนเสียงดนตรีจากโลกที่ถูกลืม ข้าวหอมมะลิพึมพำ เธอรู้ว่าที่นี่คือป่าแห่งการะเวกป่าที่ตำนานกล่าวว่าเป็นที่สถิตของนกกระเวกสัตว์ในตำนานผู้ร้องด้วยเสียงที่งดงามที่สุดในจักรวาล เสียงที่สามารถเปิดมิติแห่งกาลเวลาได้ การปรากฏของนกการะเวก เสียงดนตรีดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ก้องสะท้อนจากหลายทิศทาง ดุจเสียงพิณปะปนกับเสียงขลุ่ยและในที่สุดเงาร่างหนึ่งก็ค่อยๆปรากฏเหนือแสงจันทร์ นกการะเวกปีกสีทองระยิบระยับเหมือนเกล็ดเพชรตาสีฟ้าลึกลับราวอัญมณีจากต่างดาวเสียงร้องของมันไม่ใช่เพียงเสียงนก แต่มันคือเสียงบทกวีโบราณที่ถักทอด้วยพลังของจักรวาล นั่นคือมัน ผู้เฝ้าศรจักรวาล ที เอช เอ หกพัน กล่าวเสียงทุ้มสั่นเหมือนโลหะสั่นสะเทือน ภารกิจของข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิยกธนูควอนตัมที่เคยเจือด้วยพลังเพลิงและหินศักดิ์สิทธิ์ขึ้น แต่คราวนี้หัวศรถูกแทนด้วยแกนเพศระสีน้ำเงินลึกซึ่งทำปฏิกิริยากับเสียงของนกการะเวก เธอต้องยิงศรนี้ไม่ใช่เพื่อทำลายนก หากแต่เพื่อปรับคลื่นพลังเสียงของมันให้ตรงกับจังหวะจักรวาล เปิดประตูไปสู่ดินแดนถัดไป ก่อนที่เธอจะปล่อยศรนกการะเวกส่งเสียงสุดท้าย เสียงที่เหมือนแคนอีสานผสานพิณโบราณ เสียงนี้ไม่เพียงสะท้อนในหูของเธอ แต่ในจิตใจและความทรงจำของโลก ฉากไคลแม็กซ์ ข้าวหอมมะลิปล่อยศรเส้นแสงสีทองเพชรสว่างจ้าพุ่งขึ้นฟ้า แตกกระจายเป็นวงกลมของเสียงดนตรีบรรเลงก้องไปทั่วหุบเขาพลังแห่งเสียงนั้นเปิดมิติใหม่ที่ทอดยาว ราวสะพานเสียงสู่โลกอนาคต